คุณณัฐพันธ์ฉุยอโมโลนะฮะเอ่อคุณฉุยของเรานี่เองนะครับผมก็ถามว่าอยากทราบอนิเมะที่ชอบในรอบสิบปีที่ผ่านมานี้ของแต่ละคนครับ
อ๋อ ให้คุณบอลบอลก่อนเลยครับ
โอ้โหผมบอกจริงๆถ้าถ้าบอกชอบในรอบสิบปีนี้ถ้าตอบให้ตอบเรื่องเดียวหรือตอบหลายเรื่องเดียว
โอ้โฮ ถ้าถามผมเนี่ยเยอะเลยว่ะ
เอาสั้นๆเอาสั้นๆเอาสั้นๆถ้าสั้นๆนะสั้นๆผมเอาแค่เรื่องเดียวแล้วกัน
ครับ ครับ
เอ่อมันเป็นแอนิเมชันที่ฉายโรงไปเมื่อสองปีก่อนนะฮะปีสองพันสิบแปดต้นปี
ครับ ครับ
ชื่อเรื่องว่าไซโยนาระโนอาซานิเอ่ออะไรสักอย่างจำไม่ได้ ชื่อย่อคือไซโยอาสะนะครับผมเป็นผลงานจากผู้เขียนบทอาโนฮานะ
อา อะฮะ
เอ่อคุณโอคาดะมาริคือเขาเป็น
จ้ะ ๆ
story เรื่องของเผ่าพันธุ์ที่เป็นอมตะแล้วก็ต้องไปเลี้ยงเลี้ยงเด็กชาวมนุษย์คนหนึ่งเป็นการ์ตูนแฟนตาซี
อะฮะ
คือเรื่องนี้เนี่ยมันให้ feeling อะไรที่มันกินใจผมมากนะฮะ
อืม ๆ
คือเรื่องนี้เนี่ยเขาพูดถึงเอ่อคนที่ไม่เข้าใจว่าการใช้ชีวิตโดยที่สักวันหนึ่งจะต้องใครคนใดคนหนึ่งต้องสิ้นอายุขัยจากกันไปอ่ะมันรู้สึกยังไง
ครับ โอ้เศร้าอะ
มีคน เออที่เอาง่ายๆแค่พูดง่ายๆคือการสูญเสียบางอย่างที่มันเป็นเรื่องธรรมดามากสำหรับสำหรับโลกเราอ่ะ
จ้ะ
แต่เป็นเรื่องที่คนเผ่าพันธุ์หนึ่งไม่เข้าใจว่าเกิดขึ้นอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ
อา
เรื่องมันนำเสนอมุมนั้นได้ค่อนข้างกินใจผมมากคือเป็นภาพยนตร์ฉายโรงในญี่ปุ่นที่ผมไปดูในโรงถึงสี่รอบ
ว้าว
เอ่อวันก่อนผมมีคุยมีคุยกับคุณม่อนไปว่าผมดูอะไรนะดูเทนคิโนโกะไอ้ Weathering with You ดูโรงญี่ปุ่นไปสามรอบแต่เรื่องนี้ผมดูสี่รอบเว้ยเออ
อา ๆ ครับผม จ้ะ อา แล้ว Your Name อะคุณดูเก้ารอบเลยไม่ใช่เหรอ?
ฉายในไทยไปปีที่แล้ว ดูเก้ารอบคือโรงในไทย
อ๋อ
อันนี้หมายถึงในกรณีดูโรงภาพยนตร์ญี่ปุ่นเป็นเรื่องที่ผมดูซ้ำรอบเยอะที่สุด
จ้ะๆ ครับ
ฉายในไทยไปปีที่แล้วและน่าจะมีหลายคนชอบเหมือนกันนะฮะก็ได้ยินว่ารู้สึกขายแผ่นในไทยแล้วมั้งถ้าใครอยากยังไม่เคยดูก็ลองหาดูกันนะฮะไซโยอาสะรู้สึกชื่อไทยคือไซโยอาสะสัญญาของเราในวันนั้นอะไรประมาณนี้
อืม อืม
นะฮะ ประทับใจมากนะครับอ่ะม่อนม่อนล่ะ
ครับผม ม่อน ๆ ครับ จำชื่อเรื่องไม่ได้ครับผม
อืม
<chuckles>
<laughs>
เอ่อ โกหกเดือนเมษา
อ๋อไออะไรนะ
อะไรวะ
ชิกาชิกาสึคิมิโนโซชิกาสึวะคิมิโนโซก็คืออะไรนะ
ใช่ๆๆ
Your Lie in April
อา นั่นล่ะ
พระเจ้านี่มันกับนี่พูดก็พูดนี่นี่ต่างฝ่ายต่างพูดแต่การ์ตูนเรียกน้ำตาทั้งนั้นเลย
นั่นสินะ เฮ้ย คือเรื่องเนี้ยตอนแรกเว้ย คือผมดูประมาณว่า
เออ
มีความรู้สึกว่าเฮ้ย
ครับ
Love Comedy ผมชอบแนว การ์ตูนแนวนี้ ผมชอบ
อืม
อ่า Toradora ผมชอบ Nisekoi
โอ้โห
ผมชอบเรื่องนี้
อ๋อ
เออ แล้วก็แบบมีใจแบบเตรียมดูเรื่องนี้ไว้ โอ้โฮ คือตอนจังหวะพล็อกอะ จังหวะป๊อกอะ แบบ อื้อฮือ มึงเอาอย่างงี้เลยเหรอ พูดไม่ได้ เดี๋ยวโดน spoil เคยโดน drama ด้วย ในโลกคู่จักรวาล
อืม
เออ
อ๋อนะในคู่ใน
<chuckles>
ในโลกคู่คู่ขนานคู่จักรวาลเลยวะอ่าอ่า
เออ ใช่ คือจังหวะนั้นประมาณว่า ด้วยความที่เราไม่ได้เตรียมใจเว้ย ผมไม่ได้อ่านการ์ตูนผมดูอานิเมะอย่างเดียว
อืม
แล้วก็มันมีจังหวะ
อ๋อ
จังหวะป๊อกที่เป็นไคลแม็กซ์ของเรื่อง ซึ่งมัน spoil มาแล้วตั้งแต่ชื่อเรื่องแท้ ๆ นะ
โอ
เอ้ อ แต่ว่าไม่ได้เตรียมใจไว้ไง โอ้โฮ จำได้เลยตอนนั้นน้ำตาคลอ
อืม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 
ถ้าอยู่คนเดียวน้ำตาไหลแหมะ ๆ ๆ ๆ แน่ ๆ แต่ยังไงก็ตามเรื่องนี้ผมชอบมากเลยนะครับ
อ่า ครับ
แนะนำให้ไปดูนะ
รู้สึกเรื่องเรื่องเรื่องนี้จะมีมีเป็นสตรีมมิ่งทางทางแพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่งเนี่ยแหละลอง search ดู
ใช่ ๆ ๆ แนะนำให้ไปดูนะครับผม
นะครับ
แล้วก็แนะนำว่า อย่าหา spoil ก่อนนะ มึงโดน spoil ปุ๊บ มึงจบเลยนะเรื่องเนี้ย <chuckles>
โอ้โห เออหลายเรื่องหลายเรื่องพูดถึงแบบโอ้โหโดน spoil นี่จบเลยนะเออบางบางอย่างคือ ต้องบอกก่อนเลยว่าผมเองผมเป็นคนที่ไม่ค่อยซีเรียสกับการถูก spoil เท่าไหร่เพราะบางทีมันการหนี spoil มันหนียากนะเว้ย
จริง
พูดก็พูด อย่างเช่นแบบพวกหนังหนังดังที่เข้าฉายอะไรเงี้ยแบบอย่างสมมติ
ใช่
Avenger Endgame เงี้ย
อือ ๆ ๆ
แล้วตอนนั้นใครๆก็พูดกันได้ว่าไอ้นั่นตายโอ้โหไอ้ฉากนี้ฉากนั้นคือมันมันหนี spoil ยากอ่ะบางทีเราก็เลยแบบ
ใช่ๆ
เราเราบางหลายทีเราก็เลยต้องยอมเป็นคนที่แบบอ่ะยอมโดน spoil ก็ได้ไม่เป็นไรเพราะบางทีไม่รู้มันจะหนีไปทางไหนไงแต่ว่า
อา
หลายทีเราก็เสียดายเหมือนกันว่าโหเราดันรู้ซะแล้วว่ะอะไรเงี้ย
ครับ อืม
พอเราไปดูปุ๊บเนี่ยพอเราไปดูเรื่องที่เราโดนเคยโดน spoil มาแล้วรู้สึกว่าโหมันเจ๋งมากเลยอ่ะแต่มันจะเจ๋งกว่านี้ถ้าเราไม่รู้มาก่อนว่ะอะไรเงี้ยนึกออกว่า
ครับ จริงมาก ๆใช่
เออ ก็ก็ประมาณนั้นนะฮะ
ก็ นะ อย่างอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่มี
เออ
drama กันหนักหน่วงมาก คือ Nisekoi ตอนที่เฉลยว่าใครคือเด็กคนนั้น ไอ้เหี้ย พูดไปเดี๋ยวก็
อ่า
spoil อีก คือจังหวะนั้นผมจำได้เลยว่าผมไม่เล่นเฟซบุ๊กเลยเว้ย
นะ
ผมรอ รอเท่านั้นรอ
อือหือ
รอ รอ รอ
อือหือ
แต่ก็โดนอยู่ดี และที่เลวมากคือแม่ง
นะ
capture ภาพตอนเฉลยมาแปะ
ครับ
News Feed โอ้
โอ้ยจบ
น้ำตาจะไหล
เกมเกมเลย จี จี
เอ อ
Good Game Easy
แต่ว่าถ้าเกิดถามว่าการ์ตูนเรื่องไหนที่ผมชอบอีกเรื่องหนึ่งที่
ครับ
ที่ผมชอบมาก ๆ เลยนะ อีกเรื่องหนึ่งคือผมชอบ Cross Game แต่ไม่รู้ว่าเกิน สิบ ปีแล้วหรือยัง Cross Game เนี่ยเป็นการ์ตูนของ อาราจิ มิซึรุ ที่ไม่ค่อยดังเท่าไรในประเทศไทยนะครับ
อืม
เป็นการ์ตูนเบสบอล ผมคิดว่าเป็นเพราะคนไทยเนี่ยอาจจะไม่ค่อยรู้จักกีฬาประเภทนี้เท่าไรนัก
อืม
แต่งานของอาราจิ
อืมอืมอืม
มิซึรุเนี่ย โอ้โฮ ผมให้ขึ้นหิ้งทุกเรื่อง เอ่อ ยกเว้นคิวนะ <chuckles>
<laughs> แต่รู้สึกเรื่องรู้สึกผลงานของอาจารย์อาราจิแกเอ่อพระเอกนางเอกหน้าเหมือนกันทุกเรื่องเลยป่ะ
ใช่ เหมือนกันทุกเรื่องเลย มีคุณฟาลีฟาลี
เออ
เอื้อนจือ บอกว่า Cross Game เกินแล้วจ้า ขอโทษ ผมแก่มาก แต่ว่าผมชอบเรื่องนี้มากนะครับ
เกิดแล้วนะ
ผมซื้อ ดี วีดีมาแต่ผมไม่ได้ดูแผ่นเลยนะ
ยอดยอด
ผม เออ คือเหมือนกับว่ายุคนั้นเป็นยุคที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ การปล่อยออนไลน์เยอะมาก ตูมตาม ๆ เลยผมเนี่ยซื้อดี
อ่า อ่าอ่า
วี ดี มาเลย ป๊าบ แล้วเอาแผ่น ดีวี
อ่า
ดี ไปแปลงไฟล์ในคอม เพื่อจะเก็บ ดี วี ดีไว้เข้ากล่อง
อ่า
ปิดซีล เก็บเข้าตู้ จนทุกวันเนี้ย ดี วี ดี แผ่นนั้นเอามาฉายครั้งเดียว คือตอนที่ผมแปลงไฟล์เป็นดิจิทัลไฟล์ในเครื่อง
โอเค อืมพอพูดก็พูดแพลตฟอร์มในการเสพสื่อของเรามันมันบางทีมันไม่ใช่อยู่ที่การเปิดแผ่นแล้วไง
ครับ ใช
มันก็
่
มันก็ไม่ใช่ความผิดของฝ่ายไหนหรอกมันแค่ว่าเออเราเราดูหนังในช่องทางที่เราสะดวกมากกว่าขอให้มันเป็นช่องทางที่ถูกต้องคือถ้าแบบสมมติม่อนม่อนแปลงไฟล์มาแล้วม่อนม่อนไปปล่อยลงบิตเนี่ยม่อนม่อนก็อาจจะโดนจับไง
จ้ะ No ถูก
ทีนี้คือความผิดไงแต่บางทีแปลงไฟล์เอามาเสพเองบางทีมันก็มันก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ๆแล้วผมเป็นคนใจดีไง
เออ
ผมก็แปลงไฟล์เสร็จก็ไปปล่อยให้เว็บดูฟรี กินค่าโฆษณา อะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่ ไม่จริงนะ
โอ้โห
ไม่จริงนะไม่จริง
ถ้าถ้าติด ถ้าติดเหลืองขึ้นมาคุณรับผิดชอบนะนี่คุยมาเกือบชั่วโมงให้ติดเหลืองนี่โกรธด้วย
หากฟังแล้วชอบใจชอบใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกับทุกช่องทางของเราทั้งแฟนเพจ Facebook YouTube Podbean และ Spotify ครับผม